กราบเรียนท่านประธานวุฒิสภาที่เคารพครับ ผมนายแพทย์อำพล จินดาวัฒนะสมาชิกวุฒิสภาครับ ขออนุญาตหารือท่านประธาน เรื่องที่มีข่าวเรื่องการออกโฉนด ที่ดินบนเกาะนุ้ยนอก ตำบลเกาะลันตาใหญ่จังหวัดกระบี่นะครับ เรื่องนี้มีความไม่ชอบมาพากลหรือไม่ ผมได้รับข้อมูลจากเครือข่ายสมัชชาสุขภาพจังหวัดกระบี่ ให้นำเสนอหารือต่อท่านประธานครับ ตามที่มีข่าวไปในสื่อมวลชนว่า มีการออกโฉนดที่ดินบนเกาะนุ้ยนอก หมู่ 3 ตำบลเกาะลันตาอำเภอเกาะลันตาจังหวัดกระบี่นะครับเนื้อที่ประมาณ5ไร่ ออกโฉนดเมื่อวันที่ 28 กันยายน 2564 ที่ผ่านมา ซึ่งเป็นการออกโฉนดตามวิธีการเดินสำรวจ ผู้ที่ ขอออกโฉนดนั้นใช้หลักฐานสค.1อ้างว่าเป็นสวนมะพร้าว แล้วก็ผู้ที่อนุมัติให้ออกโฉนดดังกล่าวนั้น ลงนาม อนุมัติ วันที่ 28 กันยายน 2564 ก่อนวันเกษียณเพียง 2 วัน การอนุมัติอันนี้ ก็ทำให้ผู้ที่ยื่นนั้น ได้รับโฉนดไปแล้วก็ มีการขายเปลี่ยนมืออย่างรวดเร็วในวันที่ 18 ตุลาคมที่ผ่านมานี้เอง ในราคาสูงนับร้อยล้านบาทครับ เรื่องนี้มีเหตุพิรุธหลายประการ นะครับอาจจะเข้าข่ายเป็นการออกโฉนด ฮุบที่ดินสาธารณะโดยมิชอบหรือไม่ เป็นการทำผิดกฎหมายหรือไม่ โดยมีข้าราชการในทุนที่เกี่ยวข้องหรือไม่นะครับ เป็นที่ฮือฮากันมากเรื่องนี้ แม้แต่ที่ดินเพียง5ไร่เท่านั้นนะครับแต่เป็นเกาะเป็นทำเลที่งดงามมาก ชาวบ้านยืนยันว่าตั้งแต่อยู่มาเกาะนี้ไม่มีการใช้ประโยชน์ทำกินของราษฎรรายใด เป็นพื้นที่สาธารณะประชาชนใช้ประโยชน์ร่วมกัน แล้วเหตุใดถึงมีการออกโฉนด โดยอ้างสค.1แล้วก็กลายเป็นโฉนดของบุคคลมีการขายต่อแล้ว จึงน่าจะเป็นการวางแผนประพฤติมิชอบอะไรบางอย่างหรือไม่นะครับอันนี้เป็นข้อน่าสงสัยจากประชาชนที่นั่น นะครับและจากสังคมทั้งสังคม ท่านประธานครับเรื่องนี้กระทบต่อความรู้สึกของประชาชนอย่างกว้างขวาง คนจนในประเทศไทยไม่มีที่ทำกินที่อยู่อาศัยจำนวนนับล้านล้าน แต่มีการดำเนินการแบบนี้ณจุดหนึ่งของประเทศไทย กระทบต่อภาพลักษณ์การบริหารราชการแผ่นดิน กระทบต่อเครดิตของรัฐบาลครับ ซึ่งได้มีการแสดงเจตนารมณ์มุ่งมั่นที่จะทำประโยชน์เพื่อสาธารณะมาโดยตลอด เหตุนี้กระทบอย่างแรงครับ จึงขออนุญาตหารือท่านประธาน ประสานงานท่านนายกรัฐมนตรี ท่านรัฐมนตรีมหาดไทย กรมที่ดินครับ ได้พิจารณาเรื่องนี้และ แจ้งข้อมูลและการดำเนินการที่เกี่ยวข้องโดยด่วนต่อไปกราบขอบพระคุณท่านประธานครับ